วิธีการใส่โค้ดอั่งเปารับ Wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่า หน้าหลัก เสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอในหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลย ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลย ส่วนการรับนะคะ ให้เราดูคลิปให้จบ ถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่รู้ว่าโค้ดอั่งเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้คืออะไร ส่วนใครที่เข้ามาแล้ว คือไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูคลิปไม่จบ แล้วก็ ทักสวัสดีหรือกดสติกเกอร์มา อ่า อย่างนี้ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบ โค้ดอั่งเปาได้ เวลาได้ เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอั่งเปาเสร็จกดส่ง เดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อั่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะ อันนี้คือลิงก์อั่งเปาประจำวัน ส่วนการรับนะคะ ถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้ว ถ้าใครยังรับไม่เป็น รายละเอียดด้านข้าง มีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่า วิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อั่งเปาคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันรอในคลิปหน้าละกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Line คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เออ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็แจก Wallet ฟรี แทบทุกวันนะคะ อย่างสองวันแล้วที่นุชทำคลิปแบบ ขึ้นโค้ดให้ ขึ้นเวลาให้ เนื่องจากอยู่ข้างนอกค่ะ เสียงมันดังนะ มันไม่สะดวกในการพูดคุยก็ ทำคลิปแบบนั้นให้ หลายคนก็ชอบ เพราะว่าคลิปมันสั้น หลายคนก็ไม่ชอบ อย่างน้องคนที่บอกว่า ดูคลิป เอ่อ ดูเขาเรียกอะไร ดูคลิปสองรอบแล้วก็ยังหาโค้ดอั่งเปาไม่เจอ ก็ อย่าใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามนะ ถ้าคุณใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม คุณก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในการรับก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ จะได้รู้ว่าเขารับกันยังไง วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ส่วนเวลาในวันนี้นะคะ เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกประจำวันที่สิบเจ็ด เอ้ย สิบหก เออ ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ คือคำว่า ผ้ากันเปื้อน เวลาบอกไปแล้ว โค้ดอั่งเปาบอกไปแล้ว ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ในการรับ มัน มันอาจจะงงแค่ในช่วงแรกๆเท่านั้น แต่ถ้าคุณดูคลิปนิดนึง ดูแล้วก็ทำตามนิดนึงก็จะเข้าใจนะคะว่าเขารับกันยังไง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ